สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวชุลิดารัตนาวานิชกุลนะคะ วันนี้จะพาทุกคนนะคะมาที่มหาลัยของดิฉันเองนะคะ มหาลัยสงฆ์พุทธปัญญาศรีทวารวดีค่ะ เดี๋ยวจะพาเพื่อนๆนะคะ มา ดูมหาวิทยาลัยกันนะคะว่า เอ่อร่มรื่นและสวยงามขนาดไหนนะคะ มหาวิทยาลัยสงฆ์ของเรานะคะ ตรงนี้นะคะจะมีอยู่ตอนนี้นะคะ มีอยู่สองอาคารนะคะ แต่ละอาคารนะคะก็จะมี อาคารนี้นะคะ ก็จะมีทั้งหมดสี่ชั้นนะคะ อาคารนี้ดิฉันเรียนตั้งแต่ตอนนี้นะคะ ก็คือปีหนึ่งปีสองนะคะ ก็ อาคารต่อไปก็จะเป็นอาคารใหม่นะคะ อาคารใหม่ตรงนี้นะคะ จะมีทั้งหมด หกชั้นนะคะ หกชั้นนะคะ ตรงนี้คือ เอ่อ มีแผนว่าจะได้เรียนปีสามนะคะ มหาลัยสงฆ์พุทธปัญญาศรีทวารวดีของเรานะคะ นอกจากจะมีอาคารเรียนแล้วนะคะ ก็มีอาคารสำหรับ ให้นิสิตนะคะที่ เอ่อ อยู่ อยู่ไกลนะคะ แล้วก็มาเรียนที่ ที่มหาลัยของเรา แล้วก็ เอ่อ มาพัก มีห้องให้พักนะคะ สำหรับมาเรียนได้นะคะ มหาลัยสงฆ์พุทธปัญญาศรีทวารวดีของเรานะคะ จะเปิดให้ เรียนตั้งแต่ระดับปริญญาตรีนะคะ ปริญญาโท ปริญและปริญญาเอกนะคะ ท่านใดที่สนใจนะคะ เอ่อ ที่จะมาศึกษาต่อที่นี่นะคะ สามารถมาติดต่อได้นะคะ ทางช่องทางนะคะ เดี๋ยวดิฉันนะคะจะให้ช่องทางการติดต่อไว้นะคะ ด้านล่างนะคะ ของคลิปนี้นะคะ อ่ะ สวยไหมคะ ขอบคุณมากนะคะ ท่านใดที่สนใจก็ติดต่อตามช่องทางการติดต่อด้านล่างนะคะ ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ